กินมาตั้งนานไม่เคยรู้ อาหารสี่อย่าง ห้ามทานหน้าร้อน หลายคนยังทานประจำสวัสดีค่ะคุณผู้ชม ด้วยสภาพอากาศในบ้านเราค่อนข้างมีอากาศที่ร้อนอบอ้าวมาก ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงฤดูฝนหรือฤดูหนาวก็ตาม เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่หลายๆคน ไม่อยากจะออกไปข้างนอกกันเลยทีเดียว อยากเก็บตัวเงียบในห้อง นอนตากแอร์เย็นๆ หรือถ้าหากออกไปกินข้าวนอกบ้าน ก็เลือกสถานที่เย็นสบายหน่อย อย่างกินข้าวตามร้านอาหารที่มีอากาศถ่ายเทดี หรือตามห้างสรรพสินค้า และสิ่งหนึ่งที่มักจะมาคู่กับหน้าร้อนหรือสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว นั่นก็คือการเลือกทานอาหารที่ช่วยดับกระหายได้ดี แน่นอนค่ะ ต้องเครื่องดื่มเย็นๆ จะช่วยดับความร้อน และเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของอาหารการกินก็เช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องกินทุกวันอยู่แล้ว และไม่ว่าจะฤดูไหนก็ตาม ยังไงเมนูอาหารเชื่อว่าหลายๆท่าน ก็ยังคงเลือกทานเมนูเดิมกันบ่อยๆอย่างแน่นอน ดังนั้นวันนี้สุดติ่งจึงอยากจะมาแนะนำว่าเมนูอาหารสี่อย่างนี้ หรือแม้แต่เครื่องดื่มบางชนิด ไม่อยากให้เลือกกินในช่วงหน้าร้อนมาบอกให้ได้ทราบกันค่ะ เพราะยิ่งกิน ยิ่งจะเพิ่มความร้อนให้กับร่างกายมากยิ่งขึ้น แถมยังทำให้เสี่ยงที่จะเกิดการอักเสบ และเกิดโรคต่างๆตามมาในอนาคตได้อีกด้วย งั้นไม่รอช้ากันค่ะ ตามไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอาหารชนิดใดบ้าง หนึ่ง อาหารประเภททอด เชื่อว่าทุกท่านรู้กันดีอยู่แล้วว่าอาหารประเภททอดทั้งหลาย เป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอาหารประเภททอด ไม่ว่าจะเป็นกล้วยทอด ลูกชิ้นทอด ไก่ทอด ปลาท่องโก หรืออาหารทอดต่างๆ เป็นอาหารที่หากินได้ง่าย แถมยังมีรสชาติที่อร่อยมากด้วย แต่อาหารเหล่านี้กลับเป็นอาหารที่มีไขมันสูงมาก แคลอรี่ก็สูงมาก และที่สำคัญภัยร้ายมักจะแฝงมาพร้อมกับน้ำมันที่ใช้ในการทอด เพราะบางร้านอาจจะมีการใช้น้ำมันเดิมทอดซ้ำๆ ซึ่งน้ำมันที่ผ่านการทอดซ้ำๆ จะมีคุณค่าทางโภชนาการน้อยมาก และการใช้น้ำมันเก่าทอดซ้ำๆยังก่อให้เกิดสารโพล่า ซึ่งสารนี้จะมีฤทธิ์ทำให้เซลล์ดีในร่างกายกลายเป็นเซลล์มะเร็งร้ายได้ ทั้งมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ มะเร็งปอด มะเร็งตับ และการกินอาหารประเภททอดบ่อยๆ ยังเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดอีกด้วย อีกทั้งอาหารจำพวกทอดที่ต้องใช้ความร้อนสูง เมื่อกินเข้าไปยิ่งจะทำให้ร่างกายร้อนมากขึ้น และยังทำให้เสี่ยงที่จะเกิดการอักเสบในร่างกายสูงด้วย ดังนั้นอาหารประเภททอดทั้งหลาย ก็เป็นเมนูที่ไม่ควรเลือกกินบ่อยๆนะคะ เพราะเมนูนี้นอกจากกินแล้วจะยิ่งเพิ่มความร้อนให้กับร่างกาย แถมยังทำให้เสี่ยงเกิดโรคต่างๆตามมาอีกมากมายเลยล่ะค่ะสอง อาหารที่มีรสเค็มจัด แน่นอนค่ะว่าอาหารที่มีรสเค็มจัดจะส่งผลร้ายโดยตรงต่อไต เพราะไตคืออวัยวะสำคัญในการทำหน้าที่ช่วยปรับโซเดียมในร่างกายให้สมดุล ถ้าหากร่างกายได้รับโซเดียมในปริมาณมาก ไตก็จะทำหน้าที่ขับออกมาทางปัสสาวะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าหากร่างกายได้รับเกลือหรือมีปริมาณของโซเดียมในร่างกายที่มากเกินไป ไตก็จะทำงานหนักมากขึ้นจนเกินหน้าที่ และไตก็จะทำงานผิดปกติจนไม่สามารถที่จะขับเกลือออกจากเลือดในร่างกายได้ ผลกระทบตามมาก็คือจะทำให้กลายเป็นความดันเลือดสูง หัวใจก็จะเต้นเร็วขึ้น หัวใจก็จะทำงานหนัก จึงทำให้เสี่ยงที่จะเกิดหัวใจวายได้ และที่สำคัญในช่วงหน้าร้อน เป็นช่วงที่ไตของเราทำงานหนักอยู่แล้ว เพื่อที่จะได้กักเก็บน้ำไว้ในร่างกาย แล้วปล่อยไปหล่อเลี้ยงอวัยวะส่วนอื่นๆ พร้อมกับช่วยขับเหงื่อดับร้อนด้วย แต่ถ้าหากเลือกกินอาหารที่มีรสเค็มจัดในช่วงหน้าร้อนร่วมด้วย ไตก็ยิ่งจะทำงานหนักมากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นอาหารที่มีรสเค็มเป็นอาหารต้องห้ามในช่วงหน้าร้อนเลยนะคะ หรือถ้าเลี่ยงที่จะกินได้ในทุกๆวัน ยิ่งจะดีต่อสุขภาพมากกว่า ทั้งไม่เสี่ยงเสียสุขภาพ และไตไม่ต้องทำงานหนักจนเกิดความผิดปกติอีกด้วยล่ะค่ะ สาม ขนมหวาน ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าขนมหวานเป็นอาหารที่ช่วยเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายได้ดีมากๆ แถมกินแล้วยังช่วยให้ร่างกายสดชื่นมากขึ้นด้วย แต่น้ำตาลที่ให้พลังงานกับร่างกายนั้น ถ้าหากเผาผลาญไม่หมดก็จะถูกเปลี่ยนเป็นแป้ง และจะถูกเก็บสะสมในร่างกายจนทำให้อ้วนในที่สุด อีกทั้งการกินของหวานๆยังเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคอ่อนเพลียเรื้อรังด้วย กินของหวานๆเข้าไปแล้วจะทำให้ง่วง รู้สึกขี้เกียจ และที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือทำให้เสี่ยงเป็นโรคเบาหวานอีกด้วย และอีกอย่างถ้าหากเลือกกินขนมที่มีรสหวานๆในช่วงหน้าร้อน ยิ่งจะทำให้ร่างกายของเราร้อนมากขึ้นด้วยนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าร่างกายจะทำการเผาผลาญน้ำตาลด้วยการสร้างความร้อนขึ้นมา จากนั้นก็จะปล่อยขยะที่เกิดจากการเผาผลาญออกมา จึงส่งผลทำให้ร่างกายรู้สึกร้อนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และไม่เพียงแค่นี้ยังรวมไปถึงผลไม้ที่มีรสหวานๆด้วยเช่นกัน อย่างเช่น ละมุด ลำไย ขนุน หรือแม้แต่ทุเรียน ซึ่งผลไม้รสหวานเหล่านี้ เป็นผลไม้ที่สามารถเลือกกินในช่วงหน้าร้อนได้นะคะ เพียงแต่ว่าไม่แนะนำให้กินในปริมาณมากๆ เพราะรสหวานของผลไม้นั้นก็คือน้ำตาลฟรุกโตส ซึ่งน้ำตาลชนิดนี้จะมีส่วนช่วยในการสร้างอนุมูลอิสระ และไขมันในร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลไม้รสหวานอย่างทุเรียน ซึ่งเป็นผลไม้ที่ไม่ควรกินในปริมาณมาก เพราะในเนื้อทุเรียนจะมีกำมะถัน ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่จะสร้างความร้อนให้กับร่างกายมากยิ่งขึ้น ยิ่งกินในช่วงหน้าร้อน ร่างกายยิ่งจะร้อนกว่าเดิม ดังนั้นอาหารที่มีรสหวานทั้งหลาย เป็นอาหารที่ไม่อยากแนะนำให้เลือกกินบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะกินในช่วงหน้าร้อน หน้าฝน หรือหน้าหนาวก็ตาม ถ้าเลี่ยงที่จะกินได้ หรือกินในปริมาณน้อยๆ และไม่กินบ่อยจนเกินไป ก็จะดีต่อสุขภาพมากกว่าค่ะ สี่ เครื่องดื่มต่างๆ สำหรับเครื่องดื่มทุกชนิด ถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยคลายความร้อนในช่วงหน้าร้อนได้ดีที่สุดเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะเครื่องดื่มเย็นๆที่มีรสหวานๆ อย่างเช่นน้ำอัดลม หรือน้ำผลไม้ปั่นต่างๆ แต่รู้หรือไม่คะว่าเครื่องดื่มเหล่านี้ ถึงแม้ว่าจะช่วยดับกระหายและคลายความร้อนได้ดีมากๆ แต่กลับเป็นเครื่องดื่มที่ไม่อยากแนะนำให้ดื่มบ่อยๆเลยนะคะ เพราะเครื่องดื่มที่หวานจัดเย็นเจี๊ยบ เมื่อดื่มบ่อยๆ ยิ่งจะทำให้รู้สึกกระหายน้ำมากขึ้นกว่าเดิม พอร่างกายรู้สึกกระหายน้ำ ก็ชวนให้ดื่มน้ำหวานๆเติมเข้าไปอีก ทีนี้เรียกได้ว่าร่างกายได้รับน้ำตาลในปริมาณที่เกินความต้องการในแต่ละวันเลยล่ะค่ะ เมื่อเป็นเช่นนี้ แน่นอนว่าระดับน้ำตาลในเลือดก็จะต้องเพิ่มสูงขึ้น และเมื่อดื่มเช่นนี้เป็นประจำทุกวัน และดื่มในปริมาณมากๆ โอกาสที่จะเสี่ยงเป็นโรคอ้วนและเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานตามมาในอนาคตค่อนข้างสูงเลยนะคะ ดังนั้นจึงไม่อยากแนะนำให้ดื่มน้ำที่มีรสหวานบ่อยจนเกินไป ควรหันมาดื่มน้ำเปล่าแทนจะดีต่อสุขภาพมากกว่านะคะ แถมยังไม่ทำให้เสี่ยงโรคต่างๆ และไม่ทำลายสุขภาพช่องปากอีกด้วย และนอกจากนี้ยังรวมไปถึงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนด้วยเช่นกัน อย่างเช่นชาและกาแฟ เพราะสารคาเฟอีนจะมีฤทธิ์กระตุ้นให้ปัสสาวะบ่อยขึ้น ซึ่งเป็นการขับน้ำออกจากร่างกายอีกทาง ซึ่งถ้าหากร่างกายเกิดการขาดน้ำ ก็จะส่งผลทำให้รู้สึกเพลียแดดได้ง่าย ดังนั้นเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนทั้งหลาย จึงไม่เหมาะที่จะดื่มในช่วงหน้าร้อนนะคะ แต่ถ้าเลี่ยงที่จะดื่มไม่ได้จริงๆ ก็ควรดื่มน้ำตามด้วยจะดีมากๆเลยล่ะค่ะ หรือแม้แต่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดด้วยนะคะ เพราะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมื่อดื่มเข้าไป จะทำให้ร่างกายรู้สึกวูบวาบ นั่นเป็นเพราะว่าแอลกอฮอล์จะไปทำให้เส้นเลือดขยาย ยิ่งถ้าหากดื่มในช่วงเวลาที่ร้อนอบอ้าวด้วยแล้ว ยิ่งจะเพิ่มความร้อนให้ร่างกายมากขึ้นไปอีก จึงทำให้มีโอกาสที่จะช็อกได้เลยนะคะ แถมผลเสียที่ตามมายังทำให้ตับต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อที่จะขับล้างพิษเหล้า จึงส่งผลทำให้เกิดกระบวนการอักเสบขึ้นในร่างกายด้วย ดังนั้นแอลกอฮอล์ทุกชนิดถ้าเลี่ยงที่จะดื่มได้ จะส่งผลดีต่อสุขภาพในทุกๆด้านเลย และไม่ใช่ว่าจะเลิกดื่มในช่วงหน้าร้อนเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเลิกดื่มได้ในทุกๆวัน รับรองว่าสุขภาพดีแน่นอนค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ